สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่แล้วก็ยายตุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ <laughs> ดูทำหน้า <laughs> ดูพ่อใหญ่ทำหน้า วันนี้จะมานั่งรอทนายพี่น้องจ๋า เนี่ยรอทนาย เขาบอกว่าเขาจะมาอีก 10 นาทีเนี่ย ก็เลยมาถ่ายรูปพ่อใหญ่ให้ดูนะคะ พี่น้องคะ ทนายเขาจะมาทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ให้พ่อใหญ่นะคะ ก็รอเขาอยู่ค่ะตอนนี้ เมื่อเช้าตอนที่ยายตุ๋ยไปทำวิดีโอ มี มันไม่ใช่หิมะพี่น้องจ๋า มันจะเป็นไอ้น้ำแข็งเนาะ มันจะเป็นน้ำแข็ง แต่ตอนนี้มีแดด พ่อใหญ่ก็มานั่งเนี่ย มานั่งรับแดดพี่น้องจ๋า มีแดดนะคะตอนนี้ และนี่ก็คือเอกสารเตรียมรอทนายค่ะพี่น้อง ป๊า ฮัลโหล ป๊า สวัสดีครับ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ยกมือ ยกมือบ๊ายบาย Do you want to say hello? Do you want to say hello? Do you want to say hello? Hello. ออกไปข้างนอกก็หนาวพี่น้อง ก็เลยนั่งอยู่ในบ้านนี้แหละ พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ติดกับแผงความร้อนเลยพี่น้อง นั่งติดกับแผงความร้อนก็ไม่มีความหนาวนะคะ ยายตุ๋ยออกไปข้างนอกอีกรอบเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าตอนเช้ายายตุ๋ยไปสวน ไปเปิดประตู ว่าจะเปิดประตูกรีนเฮาส์ มันเปิดไม่ได้พี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งเกาะเนาะ ก็เลยไปดูผัก ผักก็ยังอยู่ดีนะพี่น้อง <laughs> ผักยังอยู่ดี แต่ไอ้ที่ยายตุ๋ยเป็นห่วงก็คือ เป็นห่วงตะไคร้ <laughs> กลัวตะไคร้ตายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะต้องยกเข้ามายายตุ๋ยก็ยังไม่ได้ยกเข้ามาอีกนะ เดี๋ยวจะยกเข้ามาไว้ข้างใน คิดว่าทนายน่าจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปรอเปิดประตูให้เขาก่อนค่ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็เตรียมเอกสารเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คงมาแล้วค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ก็ไปนั่งกับยายตุ๋ยนานเลยนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าไป นั่งให้ทนายเขาเห็นเนาะว่าพ่อใหญ่ไม่สามารถที่จะเซ็นอะไรได้พี่น้องจ๋า ก็คือมือไม่แข็งแรงเนาะ มือไม่แข็งแรง แต่ก็ให้เขามาเห็นว่าโอเค พ่อใหญ่มีสภาพแบบไหน เขาก็มาคุยด้วย เขาก็พยายามที่จะคุย แต่แกก็คุยไม่ได้ เขาก็เขียนเป็นคำพูด เขาอยากจะพูดอะไรเขาก็เขียนให้พ่อใหญ่ ก็ใช้อ่าน อ่านก็ต้องใช้เวลานานมากพี่น้องจ๋า ใช้เวลาในการอ่าน การทำความเข้าใจของแก หลังจากทนายทำธุระเสร็จเขาก็กลับนะคะ พ่อใหญ่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อย ยายตุ๋ยก็เอาขึ้นนอนแล้วค่ะพี่น้อง เอาพ่อใหญ่ขึ้นนอนแล้ว ก็นั่ง ใช้เวลานั่งนาน นานพอสมควรค่ะ วันนี้คงจะเหนื่อย ก็เลยนี่แหละ นอนเร็ว วันนี้ยังไม่ 2 ทุ่มเลย พ่อใหญ่ขึ้นนอนละ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรก็คือคิดถึงพี่น้องก็เลยมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็มาลง จะได้ไม่เหงาเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ถ้ายายตุ๋ยมีอะไรก็จะมาลงคลิปเหมือนเดิมนะคะ ฝากติดตามยายตุ๋ยด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ